สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะพลทิพย์เจ้าอีกแล้วพลทิพย์
เวลาผ่านไปก็ยังไม่
เออนี่โค้กตัวเองยังเหลือเยอะอยู่พลทิพย์นี่มั่วแล้วพลทิพย์กินเยอะๆจะได้เดินทางกลับโรงเรียนช้างสิบทิพย์นี่ ทางคอนสิงเขาบอกว่าไม่เคยเห็นช้างตาบอด ครั้งแรกครั้งแรกเพิ่งเคยเห็น พรทิพย์ของกินเยอะก็จะอย่างนี้เลยนี่นี่นี่อย่างนี้เลยนี่ไม่ยอมกินเลย เขาสนใจมากเลยนะคะนี่ถามควานโอ๊ตตลอดเลย สนใจพรทิพย์มากเขาไม่เคยเห็นช้างตาบอดนะคะนี่ทั้งสองข้างเลย
แต่ไม่สนใจข้างบน
ไม่จ้าหนูน้องมือ
กาแฟไหม
เมน
เอามาละ
ออน แฮก เออเดี๋ยวพรทิพย์พาวิ่งเออเซ็ต แก้มบุ๋ม พรทิพย์พาวิ่งไง
ต้องมา เฮ้ย มันมืดเกินไปแล้ว
โอ้สามตัวร้อยดูนะคะโอ้ยขังไว้ด้วยกันสามตัวร้อยมันก็ระวุ่นระเวียอย่างนี้แหละนะคะนี่
ปลากระป๋อง
โอ
ป้ลากระป๋องสามพ่อครัวไม่รู้อันไหนเป็นแม่ครัว
ตัวเล็กกว่าเขาโดนลุมแล้วนะคะนี่ตัวเล็กกว่าเขา อือหือ งางาบัวบานนี่แหลมมากเลยนะคะเออสุดยอดเห็นงาแล้วน่ากลัวแล้วมันแหลมเกิน
ฮะ
ลงไกลพากันไปรังแกน้องอีกแล้ว
รังแกเด็ก
เอาแล้ว
เรียกว่าอะไรหัวหน้าเด็กน้อยบอก
เออหัวหน้าแก๊ง อ้าวหมดยังพรทิพย์ <laughs> กำลังเซล โอ้ดูเขาเอาอ้อยไว้ตรงตรงงอยปากเขานะคะดู คนเคี้ยวอยู่เนาะพรทิพย์โอ้ฝนก็รินแล้วนะคะนี่ <laughs> ดู จะสนใจอ้อยกองนี้มากเลยพรทิพย์นี้โอ้ยดูลูกช้างเดินกลับบ้านแล้วนู่น ไปแล้วไปแล้วไปไหนอีกนั่น <laughs> ไปแล้วเดินทางกลับบ้านแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะคะนี่ เออแก้มบุ๋มเปียกฝนแล้ว
เออเจ๊กินนา ได้เล่นน้ำฝนแล้ว ฝนตกทำทำ
<laughs>
ทำกาน้อง ต้มต้มเสือกัน
อ่าทาง ทางคอนสิงนะคะเขาสนใจพรทิพย์มากเลยช้างพิการตาบอดทั้งสองข้างนะคะเขาก็ไม่เคยเห็นนะคะนี่ พรทิพย์เชือกแรกแบบเออสนใจมากเลยนะคะนี่ อ่าฝนตกแล้วแก้มบุ๋มพรทิพย์ติดปีกเลยลูกฝนตกแล้วฝนไล่แล้วนี่พรทิพย์ยืนกินหญ้า แบบยังไงล่ะ
อ้อยดึงอ้อยแบบสบายใจ
เออยืนกินอ้อยแบบสบายใจเลยจนฝนริน เออ
น่ะยังมีการถอนหญ้าข้างทาง
อ้าวฝนลงเม็ดอย่างแรงแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราไป
ลมให้
ไปดักพรทิพย์ที่ลงช้างสิบทิศเลยนะคะนี่เรียกให้น้องแก้มบุ๋มลงมาก็ไม่ยอมมา
พี่ขึ้นมาลงมาเลย
อยากขี่ช้างเออ ไปไปขี่กับน้องไป
อืมไม่ไม่อยากเก็บน้องแม่หนุ่มสร้างเด็กใหม่
เออ โอ้คือ โอ้หนุนช้างเด็กก็มาอีกแล้วหนุนโอเปียกหมดแล้วน้องปามี่อ้าวไปไปอยู่ที่โรงช้างสิบทิศกันเลยนะจ๊ะ อ่ามาถึงโรงช้างสิบทิศแล้วนะคะนี่เออมาหาน้องอลินดีกว่า เออ เออน้องอลินลงมาหน่อยปั๊มมี่ลงมาเดี๋ยวนี้จะเล่นด้วย
ไม่
ลงมาเลยปั๊มมี่ลงมาลงมาลงมาเน่ลงมาเน่ลงมาเน่ เออนู่นนะคะฝั่งทางนู้นก็จะเป็นปูสำเภาทองนะคะนู่นยืนในร่มอยู่นะคะนู่น
ไม่ลงหรอก
มองสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะช้าง
มามานี่เร็วไม่อย่าดื้อสิเอ้าช้างตกมัน
ให้น้องแก้มบุ๋มมาเขาไม่มาด้วยนะคะนี่สรุปแล้วก็คือเปียกทั้งพ่อทั้งลูกเลยวันนี้ เออ ใช่ไหมอรินอรินอาบน้ำฝนไหมลูกไปอาบน้ำฝนไหมไปอาบน้ำฝนไหม
ให้หนูออกไปได้ก่อนเถอะ
ไปอาบน้ำฝนไหมไปอาบน้ำฝนไหมไปไหมไปอาบน้ำฝนไหมไปไหมไปไหมเออดูขาดูขามีการเคลียร์นะคะดูเป็นช้างแล้วลูกไม่ใช่หมาจะมาเคลียร์เออ
ตอนนั้นเอาเอาพอดึงลงไอ้เดินล่างก็ร้องเสียงดังมาก น้ำกลาย
โอ้แม่ป๊อปป๊อป
Sorry เขาบอกไง sorry รถเปิดกระจก
โอ้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้แก้มบุ๋มพาเปียก แก้มบุ๋มพาพรทิพย์เปียกฝนได้ไงแก้มบุ๋มนี่เออทำไมไม่กางร่มให้พรทิพย์หน่อย ฮะ โอ้ดู ตากฝนไม่เป็นไรน้องแก้มบุ๋มชอบมากอย่าลืมสระผมด้วยนะจ๊ะน้องแก้มบุ๋ม เออ สนุกไหม เออ ตีลังกาลงเลยลูกตีลังกาลงเลยลูก ตีลังกาลงเลยลูก ตีลังกาลงเลยตีลังกา เอ้ยสุงขาอืมยังคือ
โน
เอออย่าทำให้น้องอย่าทำให้พี่ปั๊มมี่เขา ไอ้นี่ร้าย
มัน
มันไส้ร้าย มันเขารอมันไส้ก็มันไส้ได้จะบอกให้นี่เออ
มาช้างคุดมา
เออ เออสวัสดี สวยไหม อ่ะ มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน เป็นยังไงขี่ช้างเป็นยังไงบ้างลูกเจ็บตูดไหมเจ็บตูดไหม
ไม่
ไปไหนมาเมื่อกี้ ฮะ ไม่รู้ <laughs> ไปไหนมาเมื่อกี้ไปอยู่ช้างเยอะๆไปไหนมาลงช้างหลังคาเขียว ใช่ไหม
เขียวข้างเขียว
ฮะ
หลังคาเขียว
หลังคาเขียว
หลังคาเขียวบัวบาน
โอ้หลังคาเขียวโบบานหน
ล้างูเท้าก่อน
ไปเลยนะรองเท้าใส่รองเท้าด้วยลูก
แล้ววันนี้เล่นน้ำได้เหรอ
โอ้ฝนหยุดตกแล้วนุ่น
เออกลับบ้านฉันจะไปเปลี่ยนชุดเลย
เปลี่ยนชุดทำไม
ไม่ผมจะไปเปลี่ยนกางเกงกางเกงเปียก
เออมันเปียกก็ช่างมัน อ่าถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว อ่าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามช่องของเราตลอดมานะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะอ่าลูกพลายโค้กค่ะลูกพลายโค้กเป็นยังไงหน้าตาเหมือนพ่อไหมนี่ <laughs> โอ้ยเลขสิบเอ็ดยังไงอย่างนั้นเลยนะคะพลายโค้กกับสิบทิศ เออ เสิร์ฟอาหารช่วงเย็นนะคะควานแต่ละท่านช่วงเย็นนี้ก็พากันกินอาหารแบบคลึกคลื้นหน่อย พอหมดอาหารแล้วก็พากันยืนเสวย สวูสเวอยู่นะคะนี่เออบางเชือกก็เล่นน้ำฝนบางเชือกก็กลัวฝนก็อยู่ในร่มนะคะนี่ อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้ารินจ้าสวัสดีจ้า
ครับทำอะไรไม่ได้ก็จะมึนครับ ตามไปปั๊บไป
บุ้ม
ตามมันก็เลย
โอ้โดนแกล้งอลินโดนแกล้งอลินโดนแกล้งอลินโดนแกล้งเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวมีโมโห เออโมโหแล้วนะครับโมโหแล้วทำอะไรควานไม่ได้นางจะโมโหเดินหนีเฉยเลย เออโอ้มาคืนแล้วนะคะนางต้องเอาให้ได้โดนแกล้งโดนแกล้งอลินโดนแกล้ง เออ นี่นี่อลินโดนแกล้งโอ้ปั๊มมีเลยเนาะ
มันไม่มีทางลงเนี่ย ต่อไป
เออเออเอออลินบอกว่าแน่จริงก็เข้ามาดิ เข้ามาในโคกนี่วะเออโดนแล้วโดนแล้วอลินโดนล็อกคอแล้วโดนล็อกคอ เออ